พวกนายเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ไดอาน่าเอาหน้ามันก็เจ๋งดีนะ
แพทริกลูกหายไปไหนแม่อยู่นี่
แม่ครับ
เอวาเดี๋ยวพวกเราโชว์อะไรให้เห็น
ไดอาน่ากลายเป็นเด็กไม่ดีไปแล้ว
เลวร้ายสุดๆ
ไม่เห็นหน้าตกใจเลยฉันรู้มาตลอดอยู่แล้วแหละ
ไม่เอวาเธอยังไม่เข้าใจนี่ดูสิ
ตอนนี้เธออยู่ที่บ้านป้าของเธอ
ป้าชื่อโคเอ
โอ้พระเจ้าเธอทำอะไรอยู่เนี่ย
เธอกำลังปอกมันฝรั่งอยู่
กำลังทำบอช
กำลังพาแมวของป้าโคเอไปเดินเล่น
แย่แล้วเธออยู่ที่นั่นมานานแค่ไหนแล้วเนี่ยทำไมต้องไปหายายป้านั่นด้วย
พวกนายเราต้องซื้ออะไรอร่อยๆให้ไดอาน่ากินวันนี้
ฉันจะซื้อคอนเคิลให้ไดอาน่า
แล้วเราก็ต้องอย่าลืมเติมเงินโทรศัพท์ให้เธอเพราะว่าเธอใช้WhatsAppไม่ได้เลยด้วยซ้ำอ่ะเราไม่รู้เลยว่าทำไมเธอถึงย้ายไปอยู่ที่บ้านป้า
แต่พวกนั้นรู้นะ 9A น่ะ 9A ชีวิตที่ไม่มีไดอาน่าเป็นยังไงบ้างหล่อนไปทำอะไรที่บ้านป้าของหล่อนน่ะ
เราไม่บอกอะไรพวกเธอหรอกนะเอวา
ไดอาน่าทำตัวไม่ดีแม่ของเธอก็เลยส่งเธอไปดัดนิสัยที่บ้านป้าน่ะ
คอสเทีย
คอสเตียเดี๋ยวฉันได้เตะแกลงบันไดแน่ทำไมถึงเล่าเรื่องไดอาน่าพวกนั้นฟังก็มันเผลอนี่นะ
ได้ยินไหมพวกเธอไดอาน่านี่ไม่เหมือนใครจริงๆเป็นเด็กไม่ดีเหรอไม่เชื่อฟังคุณแม่สินะใช่เธอนิสัยเสียมาก
ไม่เชื่อฟังคุณแม่เลย
แต่พวกเราเป็นเด็กดีนะ
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
อาเทมอย่าให้ฉันได้แฉนายนะ
ยาน่าเธอได้เงียบไปฉันรู้เกี่ยวกับเธอทุกอย่างเพราะเธอเป็นพี่ฉันอย่าฉันต้องแฉ
อะไรนายจะแฉอะไรฉันฉันไม่กลัวหรอกนะ
ฟังนะอย่าปลวกฉันจะฟ้องแม่ว่าเธอแอบไปเที่ยวดิสโก้แทนที่จะไปบ้านเพื่อนอย่างที่บอกแม่
งั้นฉันจะฟ้องว่า
อย่าน่าใจเย็นๆ
ดีมากหยุดทำตัวเหมือนเอเลี่ยนได้แล้ว
ดีมากใจเย็น
มาสิคะนี่โรงเรียนหนูเอง
โรงเรียนนี้แปลกๆอยู่นะ
ไม่นะคะโรงเรียนนี้ดีมากเลยหนูเรียนที่นี่มาตั้งเกือบปีน่ะ
ทีนี้ก็จะไม่มีใครแกล้งหนูแล้วนะลูกแม่ถ้ามีคนแกล้งโทรหาแม่เลยนะแล้วก็ทำตัวอุ่นๆแพทริกถ้ามีคนมาพูดแปลกๆหรือพูดคำหยาบใส่ลูกลูกจะทำยังไงบอกแม่มา
ผมจะโทรหาแม่
ใช่แล้วแล้วก็อย่าลืมเค้กโรด้วย
ผมมีตังค์น่ะ
ดีไดอาน่านี่ถ้ามีคนมาแกล้งแพทริกของฉันเธอได้โดนดีแน่เข้าใจไหม
ป้าโคอี้ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยค่ะ
ก็หวังว่าอย่างนั้นนะ
แพทริกไปกันเถอะ
จับมือเขาไว้สิ
แพทริกฟังฉันนะฉันอยู่ห้อง 9A ส่วนเธอน่ะอยู่ห้อง 10G พวก 10G น่ะเป็นพวกแก๊งไม่ดีพวกเขาเป็นศัตรูของเราแต่ไม่ต้องห่วงนะถ้านายโดนแกล้งแล้วก็ฉันจะปกป้องนายให้เอง
โอเค
โอเคไปกัน ถึงแค่นี้แหละแพทริกฉันเรียนที่นี่ส่วนนายเรียนห้องนั้น
ฉันอยากเรียนห้องนี้นี่นะ
แพทริกอะไรของนายนี่มันห้องฉันส่วนนั่นห้องนายนายอยู่ 10G ฉันอยู่ 9A บาย
ก็ได้ นั่นใครอ่ะ
นี่นายยังหลับไม่พออีกหรือไงคิดยังไงถึงใส่ชุดนอนมาโรงเรียนเนี่ย
ฉันนอนเจ๋งดีจังยูนิคอร์นฉันก็อยากได้มั่งแฮะ
ไงฉันคือพี่ชายของไดอาน่าโอ้พระเจ้า
ฉันรู้แล้วว่าหมอนี่คือใคร
ถ้าเธอคิดจะแกล้งฉันนะ
ดูหมอนี่สิช่างกล้าเนอะ
ใครช่างกล้าแม่ฉันไปทั้งระเบิดไปทั้งปืนแล้วก็จรวดเลยนะ
แม่เขาเป็นปืนระเบิดแล้วก็จรวดน่ะ
เครื่องบินด้วย
พวกเธอเราเป็นเพื่อนแพทริกกันดีกว่านี่แพทริกนั่งตรงนี้สิมาเลยมาเลย
ฉันว่าเขานี่แหละลูกของป้าโคอี้น่ะ
พวกเธอเข้าใจแล้วสินะแพทริกจะได้กลายเป็นคนที่เจ๋งที่สุดแล้ว
ใครบอกนายอย่างนั้น
ไดอาน่าบอกฉัน
ไงทุกคน
ไงไดอาน่าฉันคิดถึงเธอมากเลยนะ
ไงไดอาน่า
ไดอาน่าเธอหมายความว่ายังไงเรื่องป้าโคอี้น่ะเพราะเราเป็นห่วงเธอมากเลยนะ
ไดอาน่าฉันฝันว่าเธอจะมาโรงเรียนนี้ด้วยดีมากนายบอกว่านายฝันถึงไดอาน่าแต่ไม่ได้บอกว่ามันเกิดขึ้นที่นี่สนน่ะเรื่องที่คนโฟกัสคือดีมากฝันถึงไดอาน่า
ใช่
ฟังนะทุกคนบ้านป้าโคอี้น่ะเหมือนนรกดีๆนี่เองอย่างแรกเลยคือเธอชอบให้ฉันตามทำความสะอาดแมวของเธอและเธอก็มีแมวเป็นสิบสิบตัวหลังจากนั้นเธอก็แนะนำให้ฉันรู้จักกับแพทริก
ไดอาน่านี่เธอตกหลุมรักแพทริกงั้นเหรอ
ดีมากนายจะบ้าเหรอฉันจะตกหลุมรักแพทริกได้ยังไงเขาเป็นญาติลำดับที่2ของฉันมั้งนะแล้วเขาก็แปลกๆด้วยตัวโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแท้ๆอ๋อเขามาเรียนที่โรงเรียนเราด้วยนะอยู่ห้อง 10G น่ะแต่ทำตัวอย่างกับเด็กเล็กๆเลยเขาไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตไม่มีมือถือและไม่ดูทีวีด้วยแม่เขาไม่ยอมให้เขาเล่นอะไรทั้งนั้นน่ะ
เขามาเรียนที่โรงเรียนนี้ด้วยเหรอตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ตั้งแต่วันนี้แหละคอสเทียพวกนายฉันสัญญากับแพทริกว่าจะทำให้เขาเป็นคนเจ๋งฉันก็เลยขอให้ป้าโคอี้พาเขามาเรียนที่โรงเรียนนี้น่ะ
ทำไมล่ะไดอาน่า
เธอไม่น่าพาแพทริกมาโรงเรียนเราเลยเขาได้แฉทุกอย่างแน่ เดี๋ยวก่อนนาตาชาฉันสัญญากับแพทริกว่าจะทำให้เขาเจ๋งแลกกับการที่เขาไม่ปากโป้งบอกแม่เขาว่าพวกเธอรู้ว่าฉันอยู่ที่ไหนและพวกเธอมาเยี่ยมฉันไงล่ะ โอ้ชีวิตใหม่ไดอาน่าช่างน่าสนใจเหลือเกินเล่าให้ฟังอีกได้ไหมไดอาน่าพวกนายไว้ฉันเล่าทุกอย่างให้ฟังทีหลังนะพวกนายเห็นไหมเอวาถอดหูฟังของนางออกแล้วยังเหลือเรื่องให้เล่าอีกเยอะแยะเลยล่ะ โอ้กระดิ่งดังไปกันเถอะ
ไปกันเถอะไปกัน
ไปกันเถอะไดอาน่าเธอจะเล่าทุกอย่างให้ฟังใช่ไหมทุกอย่างเลยนะอย่าปิดบังแม้แต่เรื่องเดียวล่ะ พวกเธอเดี๋ยวแพทริกจะออกมาแล้วอย่าหัวเราะเขาเชียวล่ะเขาอาจจะแปลกๆหน่อยแต่มันก็ไม่ใช่ความผิดของเขานะเป็นเพราะแม่เขาต่างหากล่ะ
ได้เราจะไม่หัวเราะ
ไงแพทริกของเธออยู่ไหนน่ะอยู่นี่ไง
อยู่นี่ไง
เธอคือใครยายทาสี
อะไรนะนายโง่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่นะเขาเจ๋งดี
เขาอยู่ในแก๊งเราแล้วด้วย
ถึงเขาจะเป็นญาติไดอาน่าแต่เขาไม่ชอบเธอชัดเจนหรือยังแพทริกคือบอสของที่นี่
10G นี่พวกเธอเป็นบ้าไปแล้วเหรอมีแพทริกเป็นผู้นำแล้วสินะถ้างั้น
ตามฉันมาพวก
ได้เลยแพทริก
ได้เลยแพทริก
10G รอฉันด้วย แพทริกแพทริกฉันมาแล้วมานี่สิ
นั่นแพทริกเหรอไดอาน่า
ทำไมเขาใส่ชุดนอนล่ะ
เขาดูแปลกๆแฮะ ไดอาน่าเธอมาเข้าแก๊งของพวกเราก็ได้นะ
แพทริกนั่นนายเหรอ
ไดอาน่าฉันว่าเราไม่ควรหัวเราะใส่แพทริกคนนี้นะ
เขาแปลกใหม่ดีนะ
ไดอาน่าเธอบอกว่าแม่เขาเข้มงวดเกินไปแต่ฉันว่าหมอนี่มันชิลเกินไปนะ
พวกเธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอว่าตอนนี้แพทริกเจ๋งที่สุดในโรงเรียนของเราแล้ว
ไม่จริงอะ
ไดอาน่าเธอจะเข้าแก๊งเราหรือเปล่า
แพทริกฉันไม่เข้าใจเลยฉันโทรหาป้าโคอี้ดีไหมนะทำไมเธอทำตัวอะไรอย่างนี้เนี่ย
เธอต้องตัดสินใจนะถ้าจะเข้าแล้วก็ทิ้งพวกนั้นไปซะ
ไดอาน่าเลือกมาไม่อย่างนั้นแพทริกจะเล่าให้แม่ฟังว่าเพื่อนเธอไปบ้านนั้นนะ
เอามือถือมานี่หน่อย
นี่จ้ะ
มันใช้งานยังไงอ่ะโทรหาแม่ยังไงเหรอ
แพทริกใจเย็นๆ หายใจเข้าลึกๆ เดี๋ยวฉันสอนวิธีใช้มือถือให้เอง เธอจะได้โทรหาแม่แล้วก็บ่นอะไรก็ได้ที่เธออยากจะบ่นเลยล่ะ
ดูฉันแล้วก็ทำตามฉันนะ
ว้าวเธอเจ๋งสุดยอด แพทริกฉันทำถูกไหม นี่พวกเธอ
เขาเจ๋งจริงๆเลยอ่ะ
ไหนเธอบอกว่าหมอนั่นเจียมเจียมไง เพราะเขาเจียมเจียมเวลาแม่อยู่ใกล้ๆยังไงล่ะ ฉันไม่รู้ว่าเขาจะเป็นแบบนี้ได้ด้วยอะเห็นเขาทำท่านั้นไหมอะงั้นก็ได้ แม่เขาจะมาที่โรงเรียนแล้วพาเขากลับบ้าน ทีนี้พวกเธอจะได้เห็นว่าหมอนั่นเจียมเจียมแค่ไหน
ท่าเต้นที่สองนะ
พวกเธอเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ไดอาน่าเอาหน้ามันก็เจ๋งดีนะ
แพทริกลูกหายไปไหนแม่อยู่นี่
แม่เหรอ
ทำไมไม่สวมฮู้ดล่ะเดี๋ยวหูก็เย็นหมดหรอกแล้วกินเค้กโรหรือยัง
กินแล้วครับ
นายหายไปไหนมาน่ะ
นี่แพทริก
มานี่สิมาเต้นกัน ว้าวโชว์กำลังจะเริ่มแล้ว ป้าโคอี้คะ
แพทริกมีคนมาแกล้งลูกไหมมีคนพูดหยาบคายบ้างหรือเปล่า
สวัสดีค่ะป้าโคอี้ ป้ารู้ไหมคะว่าวันนี้แพทริกทำอะไรมาบ้างอะ
ไดอาน่าแกล้งผมครับ
อะไรนะ
พอกันทีแพทริก นายไม่มีทางเป็นคนเจ๋งที่โรงเรียนนี้ได้แน่ แพทริก นายไปนั่นเลยนะ ส่วนฉันจะไปนี่
ฉันอยากไปตรงนั้นน่ะ <laughs>
คาเทีย
คอสเตียเดี๋ยวฉันได้ถีบนายตกบันไดแน่
อะไรเธอจะแฉอะไรฉัน ฉันไม่กลัวหรอกนะ
ฟังนะยายปลวกฉันจะฟ้องแม่ว่าเธอไปเที่ยวดิสโก้แทนที่จะไปบ้านเพื่อนอย่างที่บอกแม่
ฟังนะทุกคน บ้านป้าโคอี้น่ะก็เหมือนนรกดีๆนี่เองอะ ฉันจะทำให้เขาเจ๋งและเขาจะได้ไม่บอกป้าโคอี้เรื่องที่พวกเธอแอบมาหาฉัน อะไรประมาณนั้นน่ะ
ไดอาน่าเลิกเลยไม่อย่างนั้นแพทริกจะเล่าให้แม่เธอฟังหมดทุกอย่างว่าเพื่อนเธอไปบ้านนั้นได้ยังไง
แพทริกฉันทำถูกไหม แพทริกและพวกเราล่ะ นี่โรงเรียนของฉันเองค่ะ
โรงเรียนนี้มันแปลกๆนะ
ไม่นะโรงเรียนนี้ก็ดีนะคะ หนูมาเรียนที่นี่ตั้งเกือบปีแน่
ลูกแม่อย่าให้ใครมารังแกได้นะลูกและถ้ามีคนมารังแกบอกแม่มันเลยนะนี่
ฟังนะทุกคน บ้านป้าโคอี้น่ะก็เหมือนนรกดีๆนี่เอง ไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วย จะอยู่ได้ยังไงกันน่ะ <laughs>
เอามือถือมานี่
นี่จ้า
มันใช้ยังไงนะฉันโทรหาแม่ยังไงเหรอ
แล้วก็ทำตัวอุ่นๆแพทริกถ้ามีคนมาพูดแปลกๆหรือพูดคำหยาบใส่ลูกลูกจะทำยังไง ลูกจะโทรหาแม่ไงล่ะ